สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเรียนสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะนำทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ที่พวกเรารู้จักกันนะครับ ซึ่ง เหรียญของหลวงพ่อนั้นโอ้โหนะจำนวนการสร้างก็ค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายรุ่นแล้วก็แต่ละรุ่นก็มีการสร้างที่ค่อนข้าง บางรุ่นก็เยอะบางรุ่นก็น้อยนะครับ ตามจำนวนลังดังนั้นก็แล้วแต่ความชื่นชอบเนาะก็ใช้วิจารณญาณใช้ทักษะต่างๆในการเช่าหาบูชานะครับ วันนี้ช่องพระเรียนสายภูพานก็จะมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่า ผมว่าก็ยังน่าเก็บสะสมอยู่นะ แต่รุ่นนี้นะครับจำนวนการสร้างก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็พูดกันตามเนื้อผ้านะครับ จำนวนการสร้างค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการเช่าหานะครับ หรือว่าในเรื่องของราคาสำหรับคนบางคนที่เก็บแล้วต้องการให้ราคาที่ ขึ้นลงแบบค่อนข้างเร็วนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้สร้างค่อนข้างเยอะดังนั้น รุ่นนี้ถ้าเก็บได้ไหมผมว่าก็ยังน่าเก็บได้นะครับ แต่เราก็ควรเลือกเนื้อหน่อยนะครับ ที่น่าจะเก็บได้นะครับ ว่าควรเก็บรายการไหนอะไรยังไงนะครับ ก็คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ก็คือในวาระที่หลวงพ่อนั้นได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์จาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ออกมาสักระยะแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มซาซาลงแล้วนะครับ ก็ จะให้ดูเนาะรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่สองพิมพ์หลักๆนะครับ สร้างอยู่สองพิมพ์หลักๆ ก็คือพิมพ์ที่เป็น เสมากับพิมพ์ที่เป็น รูปไข่เนาะผมเรียกว่ารูปไข่แล้วกันนะครับ ถ้าเสมาเนี่ยก็จะเป็นเต็มองค์นะครับเนี่ยก็จะเป็นเต็มองค์ ส่วนเหรียญรูปไข่ก็จะเป็นครึ่งองค์นะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็เก็บตามแบบนั้นนะครับ ผู้สร้างก็คุณป๋องสุพรรณนะครับคุณป๋องสุพรรณก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการพระเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับมีใบรายการมีอะไรค่อนข้างชัดเจนนะครับ เหรียญก็ค่อนข้างสวยงามนะครับสองพิมพ์นี้นะครับ ตอนนี้ที่นิยมหน่อยก็น่าจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ผมว่านะถ้าเทียบราคาหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่ารูปไข่น่าจะมีราคาที่ค่อนข้าง สูงกว่านิดนึงนะครับ เสมาก็ไม่ใช่ว่า อ่านะมันก็ขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยนะตามหลักๆก็ขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยว่าใครชอบเสมาหรือใครชอบรูปไข่นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นรายการนะครับเรียงลำดับรายการนะครับว่า แต่ละรายการบางรายการก็จะมีทั้งสองเนื้อทั้งสองพิมพ์นี่อย่างเช่นรายการที่ห้านะครับเนื้อนวะเนี่ย ก็คือรายการลุ้นนี่อาจจะลุ้นได้ทั้งเสมาและหรือว่าลุ้นได้รูปไข่ก็ได้นะครับแต่ว่ารายการหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เขาฟิกแล้วรายการที่หนึ่งจะต้องเป็นเสมารายการที่สองจะเป็นรูปไข่ สามเป็นเสมาสี่เป็นรูปไข่แบบนี้นะครับ นะที่จริงหนึ่งกับสองนี่ก็คือ ราคาตอนนี้นะทั้งทั้งที่เป็นรายการเนื้อเงินหน้าทองคำเหมือนกันเนี่ยรูปไข่จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่านะราคาณปัจจุบันก็ สี่พัน สี่พัน ขึ้นอยู่นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำตรงนี้นะครับก็ สี่พัน ขึ้นนะครับ ลองลองลงมาก็จะเป็นโซนนี้นะครับก็จะประมาณ สองพัน สามพัน อยู่แล้วนะครับ รูปไข่จะราคาค่อนข้างสูงนะครับ สามพัน ขึ้นแต่ถ้าเสมานี่ก็จะเบาหน่อยพันกว่าๆถึง สองพัน ถึง สามพัน ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับความสวยนะครับนี่รายการที่หกก็จะมีสองพิมพ์ดังนั้น นี่นะครับ รายการต่อมาก็จะเริ่มมีสองพิมพ์หมดแล้วเนาะอ่ะนี่นะครับ ล่างๆก็จะแบ่งเป็นสองพิมพ์นะครับดังนั้นก็ รุ่นนี้ก็จะมีใบรายการด้วยนะครับมีใบรายการอะไร พร้อมนะครับนี่ครับ ก็จะมีลำดับรายการต่างๆซึ่งผมได้ทำคลิปรวมรายการไว้แล้วนะเผื่อใครยังไม่ได้ชมนะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับพามาชมเนาะ พามาชมเป็นรายการรุ่นเนื้อนะรุ่นนี้ก็จะมีชุดที่เป็น ชุดน้ำเรื่องอีกนะครับชุดน้ำเรื่องก็ออกไปก่อนนะครับรายการรุ่นเนื้อนี่นะครับถ้าเป็นรายการรุ่นเนื้อเนี่ยผมจะทำสติกเกอร์ไว้ให้ลูกค้าเลือกนะนี่ผมติดแต่ว่าตัวกล่องเหรียญเนี่ยจะยังไม่แกะซีลนะ นี่นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับนี่ครับไม่ไม่รู้นะว่าจะเป็นพิมพ์ไหนหรือรายการที่เท่าไหร่นะครับก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นี่นะครับเป็นรายการรุ่นเนื้อ วันนี้รายการที่จะเอามาให้ชมก็เป็นถือว่าเป็นรายการบนๆเลยนะครับก็เป็นรายการที่สี่นะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเนื้อเงิน ลงยาแดงนะครับนะเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างสวยนะ ผมก็ตามเก็บอยู่นะครับเนื้อนี้รายการนี้นะครับเพราะว่าราคาก็ น่าน่าเก็บนะผมว่าราคาค่อนข้างน่าเก็บนะครับวันนี้ได้มาสองเหรียญนะครับ ทำไมราคาถึงน่าเก็บนะครับเพราะว่าพระสร้างเยอะทำให้ราคาก็เบาลงนะครับเราก็สำหรับคนที่มีทุนไม่ค่อยเยอะนะครับก็ถือว่ายังน่าเก็บสะสมนะครับถือว่ายังน่าเก็บสะสมนะเพราะว่าถ้าไปเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นทีมงานเดียวกันสร้างนะครับอย่างเอาล่าสุดเลยอย่างเจริญพรสามแบบนี้ถ้าเป็นรายการแบบนี้นะ เนื้อเงินแบบลงยาแดงแบบนี้มัน สองหมื่นอัพนะครับ นะไม่ว่าจะ สองหมื่น แล้วมันจะ สามหมื่น เลยเลยพี่ทุกวันนี้นะสำหรับเจริญพรสามนะออกมาที่หลังรุ่นนี้อีกนะแต่นี่ก็คืออยู่ประมาณ สามพัน นะครับ สองพัน สามพัน นะดังนั้นผมก็มาเก็บไว้ก่อนนะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าดูแล้วเหรียญก็สวยดีนะนี่ครับ ดูเหรียญเนื้อเงินแบบนี้นะครับจมูกจมูกต่างๆก็ไม่ได้โดนนะครับใบหน้าดวงตาอะไรต่างๆของหลวงพ่อก็สวยนะครับการลงยา โรงงานต่างๆที่ที่ใช้ในการผลิตเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุณภาพนะผมว่านะครับความสวยก็ใช้ได้นะนี่เลยครับการลงยาจีวรท่านดูที่สีจีวรใบหน้าการลงยาพื้นเหรียญแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่ครับขาวๆแบบ กระจกเลยนะเนื้อเงินนะครับอันนี้เนื้อเงินนะครับถ้าเนื้อเงินก็จะต่อโค้ดงองูนะครับ นี่ครับโค้ดงองูนะครับนี่ครับจะเห็นนะครับโค้ดงองูนะ นี่ครับ นะฝั่งซ้ายมือก็จะมีการต่อโค้ดอีกนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดอีกฝั่งขวาจะเป็นต่อโค้ดเนื้อนะนี่ครับหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับ นะรุ่นนี้เรื่องของการแบ่งบล็อกต่างๆผมก็พยายามเข้าไปศึกษาไปหาข้อมูลมาให้พี่ๆสำหรับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับก็การแบ่งนี่ผมว่ายังไม่ชัดเจนมากนะแต่ผมมีข้อมูลเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับการแบ่งผมว่ายังไม่ชัดเจนมากหมายความว่ามันมีหลายแบบนะบางคนก็ว่าแบบนี้เป็นบล็อกทองคำบางคนก็แบบผมก็เลยยังยังไม่อยากแบ่งเรื่องของการแบ่งบล็อกมากนะครับท่านดูขอบเหรียญนะครับท่านดูขอบเหรียญ ขอบเหรียญนะครับนี่จะเห็นเป็นก้นหอยเลยนะครับตรงขอบเหรียญนะครับนี่นะครับจะเห็นเป็นก้นหอยเลยนะครับ ถ้าใครที่เช่าเจริญพร เจริญพรบนเจริญพรล่างมันจะรู้เลยนะครับนี่ครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นเจริญพรสามเนี่ยโหก้นหอยนะพี่นะ บางคนก้นหอยเป็นแบบไหนมันจะเป็นวงๆนะพี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแต่ผมจะไม่โดนเหรียญนะ นี่ครับมุมต้องได้นะครับนี่ครับตามขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นวงวงวงซ้อนกันเนี่ยเราเรียกว่าวงก้นหอยนะหรือแล้วแต่ใครจะเรียกนะใครจะเรียกชื่อบางคนจะเรียกไม่เหมือนกันแต่ผมเรียก วงก้นหอยตัวนี้นะครับนี่ครับขอบเหรียญจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเหรียญตรงนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับทำให้นะครับคนที่มาเก๊จะได้มี ต้องเพิ่มงานหน่อยนะครับถึงจะเหมือน <laughs> แต่รุ่นนี้ยังไม่ค่อยเห็นเก๊เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับก้นหอยจะมีค่อนข้างชัดเจนนะครับเหรียญก็ค่อนข้างสวยนะผมว่าน่าเก็บสะสมนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับอันนี้อีกเหรียญนะอีกเหรียญนะครับเอามาให้ชมกัน นี่นะครับ ก็สวยงามนะครับ มีไหมก้นหอยตัวนี้เดี๋ยวผมเฉียงโอ้ เหรียญนี้ก็ยิ่งชัดเลยนะครับชัดมากชัดเจนนะครับ นี่ครับก้นหอยนะครับ ต้องได้มุมนิดนึงนะครับแสงไฟด้วยนะครับ นี่นะครับก้นหอยต่างๆบางเหรียญก็จะชัดบางเหรียญก็จะมีบางช่วงนะครับอาจจะไม่ชัดเท่ากันนะครับแต่ต้องมีนะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแรงปั๊มแรงปั๊มนะครับของเหรียญนี่นะครับจะมีทั้งขอบเหรียญแล้วก็ตัวด้านหลังด้วยนะครับก็ถือว่าสวยๆนะวันนี้ก็ถือว่าเอาเนื้อบนๆที่ ที่ถือว่าน่าเก็บนะครับที่ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับผมก็จะพยายามเอามาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งรุ่นนี้ผมเคยทำ เนื้อนวะไปแล้วนะเนื้อนวะเนี่ย นวะนี่อยู่รายการที่ นวะนี้อยู่รายการที่เท่าไหร่เนาะ นวะที่ผมเอามาเนี่ยแพงกว่านี้อีกนะครับ นวะที่เอามาเนาะ จำรายการไม่ได้แล้วแต่ว่านวะลงยาพัดยศโอ้โหนะ แพง <laughs> เล่นกันค่อนข้างแพงนะครับเกือบจะถึง ห้าพัน แล้วนะครับตอนนี้ค่อนข้างสวยนะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับว่าใครชอบแบบ รายการไหนนะครับรายการที่เท่าไหร่นะครับสำหรับแต่ละเนื้อแต่ละราคานะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็นี่นะครับแบบลุ้นเนื้อนะครับอันนี้ก็เป็นลุ้นเนื้อได้นะสองเหรียญหมายถึงคนอื่นได้นะไม่ใช่ผมลุ้นได้นะครับ เป็นคนอื่นลุ้นเนื้อได้แต่ว่าผมก็ไปเช่ามาต่อสำหรับคนที่เขาลุ้นเนื้อได้มานะครับ ย้ำนะ เป็นคนอื่นนะครับลุ้นเนื้อได้มาเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับนี่ก็สวยๆลงยาแดงนะครับราคาก็ยังไม่หนักนะผมอยากแนะนำให้เก็บนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาก็ยังไม่แรงดังนั้นนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญไซโพพานในวันนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีสวัสดีครับ